ของรายการศึกเพชรเจ้าพระยาครับมาดูก้องดนัยสอสมหมายหรือว่าโอโรโนยอโย่ง101เดิมนะครับเจอกับยอดสยามชอโชคอำนวย หรือว่ายอดสยามเข้มมวยไทยนะครับที่เพิ่งจะชกออกจอตู้ช่องเจ็ดสีนะครับแล้วก็ไปแพ้พลพลพุ่มพันธ์ม่วง จากเบนซินโคราชครับถอดมงคลให้กับทางด้านของก้องดนัยสอสมหมายครับ เข้ม12พี่น้องครับถอดมงคลให้กับทางด้านของยอดสยามชอโชคอำนวยครับ ก็เป็นมวยต่างศึกต่างสายครับกรรมการร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนไพรวงศ์ ยก3ปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ก้องดนัยครับต่อ 3-2 ครับ